ชาวบ้านฮือฮา พบต้นมะพร้าวคล้ายเศียรพญานาค โผล่จนชาวบ้านแตกตื่น แห่ขอโชค ส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านแตกตื่นเลยนะคะ นึกว่าพญานาค โผล่ที่ต้นมะพร้าวนะคะ ซึ่งมีความสูงจากพื้นดินเยอะเลยนะคะ ชาวบ้าน เห็นแบบนั้น เลขต้องมาแน่นอนนะคะ แห่ขอเลขเด็ด เพราะว่าปกตินี่เราจะเห็น ต้นมะพร้าวแปลกๆที่มีต้นขนาดเล็กนะคะ แต่ครั้งนี้เห็นแปลกๆคล้ายเศียรพญานาคนี่ เป็น ต้นขนาดใหญ่ต้นสูงเลยนะคะ มองขึ้นไปนี่เหมือน มีงูหรือพญานาคขดอยู่ข้างบนนะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกนะคะ ชาวบ้านนี่ เห็นก็ถึงกับตกใจเลยนะคะ ต้นมะพร้าวดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่1หมู่2ตำบลควนหนองคว้า อำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นบ้านของนายชำนิอายุ 66 ปีนะคะ เขาบอกว่ามีต้นมะพร้าวแปลกประหลาดอยู่หนึ่งต้นนะคะ ส่วนปลายยอด ของต้นมะพร้าวสูงจากพื้นดินนะคะ ต้นมะพร้าวมีขนาดความสูงประมาณ 5 เมตร มีลักษณะคล้ายเศียรพญานาคอย่างชัดเจนนะคะ มองจากด้านล่างนะคะ เห็นขึ้นมานี่ พบเลยนะคะว่าเหมือนลักษณะเหมือนงูนะคะกำลังพัน ที่ใบมะพร้าวนะคะ โดยต้นมะพร้าวดังกล่าวนะคะ ปลูกทิ้งไว้ในบริเวณบ้านนะคะ ซึ่งไม่มีคนอาศัยอยู่นะคะ ซึ่งเจ้าของบ้านบอกว่าปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนี้นะคะ แต่ก็มาเจอต้นมะพร้าว ดังกล่าวนะคะ พบแปลกๆนะคะ หลังจากมาสำรวจดูบ้านนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ และเชื่อว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องสิริมงคลนะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่ามีต้นมะพร้าวแปลกนะคะ ออกยอดคล้ายเศียรพญานาคนะคะ ไม่พลาดที่จะนำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มากราบไหว้ขอโชคขอลาภนะคะ บางคนก็เอาแป้งมาทาที่โคนต้นมะพร้าวนะคะ นี่เลยนะคะท่านเห็นเป็นเลขอะไรดูเอาเองเลยแล้วกันนะคะ นี่เลยนะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นนะคะใน บ้านของชาวบ้าน ที่สร้างไว้โดยไม่ได้มีคนอยู่อาศัยนะคะ เป็นต้นมะพร้าวสูงจากพื้นดิน 5 เมตรนะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะมะพร้าวคล้ายเศียรพญานาคนะคะ สวัสดีค่ะ